สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลายๆคนเจอปัญหาแน่นอนนั่นก็คือปวดเข่าค่ะ ซึ่งอาการปวดเข่าเนี่ยมีสาเหตุได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาบรรเทาอาการปวดเข่าโดยไม่พึ่งยากันนะคะ ด้วยวิธีการเพียงสองอย่างด้วยกันนะคะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ อาการปวดเข่าเกิดจากสาเหตุหลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง ข้อเข่าเสื่อมค่ะ เป็นสาเหตุหลักๆที่ปวดเข่ามากที่สุดนะคะ เจอนะคะ เพราะเนื่องจากอายุที่เยอะๆก็ทำให้อาการเหล่านี้มีนะคะ รวมถึงการใส่ส้นสูงที่มีส่วนทำให้เกิดการปวดเข่าได้ค่ะ รวมถึงการออกกำลังกายที่ผิดท่านั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาบรรเทาอาการปวดเข่าสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าเรื้อรังกันนะคะ เราไปดูวิธีแรกกันก่อนเลยค่ะ
เปลือกสับปะรดช่วยอะไรคุณได้มั่งนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยในเรื่องข้อเข่าได้ดีนะคะ ให้เอาตาสับปะรดออกทั้งหมดเลยนะนะคะ มันก็จะเหลือแบบนี้เป็นเปลือกอย่างนี้นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะก่อนที่จะมาทำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องล้างสับปะรดให้สะอาดก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันค่ะ เราจะได้น้ำลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ กับเปลือกสับปะรดนะคะ ประมาณหนึ่งลูก เราใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มนะคะจนเดือดนะคะ พอเดือดเราจะหรี่ไฟต่ำนะคะ และต้มอีกสิบนาทีค่ะ หลังจากเดือดนะคะ เราหรี่ไฟลงนะคะ อีกสิบห้านาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรายกไปเสิร์ฟกันค่ะ หลังจากสิบห้านาที หลังจากเราปล่อยให้มันเดือดแล้วนะคะ หลังจากเดือดนะคะ แล้วก็หรี่ไฟลงแล้วให้ต่ำนะคะ เราก็จะได้น้ำเปลือกสับปะรดนะคะ ที่แก้อาการนะคะ ในเรื่องของข้อเข่าได้ดีนะคะ นี่นะคะ ให้เราดื่มนะคะ ตอนที่อุ่นๆนะ สามารถเก็บค้างคืนได้ประมาณสามคืนในตู้เย็นนะคะ แต่ก่อนทานให้อุ่นในไมโครเวฟสักนิดนะคะ
ค่ะ สับปะรดนั้นหาซื้อง่ายนะคะ ตามตลาดนัดทั่วไปมีมากมายเลยนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยชอบกินด้านในของสับปะรดนะคะ แต่หลายๆคนไม่รู้นะคะว่าเปลือกสับปะรดนั้นมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเอนไซม์นะคะโบมีเลน ซึ่งเจ้าเอนไซม์โบมีเลนนะคะ มีฤทธิ์ย่อยโปรตีนได้อย่างดีนะคะ จึงช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร และทำความสะอาดลำไส้ได้ดีนะคะ สารตัวนี้ยังช่วยให้ สารตัวนี้นะคะยังช่วยแผลหายเร็วอีกด้วยค่ะ ลดการอักเสบนะคะของกล้ามเนื้อต่างๆได้ดีมากๆ ซึ่งน้ำตัวนี้นะคะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดตามร่างกายปวดเมื่อยต่างๆนะคะ และต่อสู้กับการอักเสบตามร่างกายต่างๆได้ โดยเฉพาะโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ในผู้สูงอายุนะคะ และยังช่วยฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดจากการออกกำลังกาย เวลาเราบาดเจ็บจะช่วยฟื้นฟูได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ รู้อย่างนี้เพื่อนๆก็ไม่ควรทิ้งเปลือกสับปะรดนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ควรล้างให้สะอาดนะ
ขั้นแรกนะคะ ให้เรานั่งบนเก้าอี้อย่างนี้นะคะ แล้วยกขานะคะ แต่ละข้างทีละข้างนะคะ ข้างละสิบวินาทีค่ะ ท่าที่สองให้เราเกร็งเท้าขึ้นมาทั้งสองข้างอย่างนี้นะคะ แล้ว สิบวิค่ะ ทำหนึ่งเซตสิบครั้งค่ะ เป็นไงมั่งคะ ทั้งสองวิธีนะคะทำง่ายด้วยตัวเองนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เคล็ดลับสุขภาพอยู่ที่ตัวเรานะคะ ถ้าเราไม่อยากต้องหาหมอค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า